โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีชาวราศีเมษนะครับ ราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดในเดือนเมษายน ว้าว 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 เดือนนี้คือเดือนเกิดของท่านพอดีนะครับ ขอ happy birthday ขอให้ happy birthday ขอให้มีความสุขมากๆ มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณ ขอให้พบพานสิ่งที่ดี พบสิ่งที่ดี พบเรื่องราวดีๆในชีวิตเนาะ ประสบความสำเร็จละกันเนาะ อ่า โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมานานสำหรับผู้ที่ติดตามมานานแล้ว และขอบคุณที่เข้ามาชมสำหรับผู้ที่ เพิ่งเข้ามาชมอนุชาใหม่ๆ อนุชาช้าแล้วนะครับ หมอดูท่านอื่นเข้าไปกันหมดแล้ว อนุชาเพิ่งอัดคลิปทำนายดวงช่วงเมษา เพราะฉะนั้นเข้าเรื่องเลยนะครับ ไม่รีรอ เดือนนี้นะครับ เรื่องการงานและเรื่องการเงินของชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดเดือนเมษาจะเป็นเช่นไรนะครับ หมอดูท่านอื่นว่ายังไงผมไม่รู้ แต่ของผม ผมเปิดไพ่ออกมา เดือนนี้เรื่องการงาน คล้ายๆนะครับ บอกเลยว่าคล้ายๆชาวราศีมีนที่ผ่านมา คือถามว่ามันดีไหม มันปังไหม มันโอ้โหเวอร์วังอลังการไหม ไม่มีทาง ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่รู้นะ หมอดูท่านอื่นพูดยังไงไม่รู้นะครับ หมอดูท่านอื่นพูดยังไงไม่รู้ แต่ของผมเปิดไพ่มาเนี่ย มันยังไม่ขนาดนั้นอ่ะ มันเหมือนกับว่า แต่ถามว่ามันร้ายไหมเฮ้ยมันไม่ร้าย แต่ว่ามันไปแบบเรื่อยๆ ไปแบบเรื่อยๆ บางทีบางช่วงจังหวะอาจจะมีช่วงจังหวะที่ทำให้เรารู้สึกหวือหวากับการทำงานบ้าง หวือหวาคืออะไร คือเหมือนกับว่ามีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามา หรือว่ามีจังหวะจากคนที่ดีอะไรเข้ามาทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยในการทำงาน แต่ว่ามันยังไม่จะแจ้งไง เข้าใจไหม คือเดือนนี้ดูเปิดไพ่เนี่ยมันยังไม่จะว่า สมมตินะ สมมติ สมมติ ทำเรื่องย้ายไปเนี่ย หรือว่าอยากย้ายแผนก โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายการงาน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย ถ้าหวังตรงนี้อยู่เนี่ย มีนา เมษา เดือนเกิดตัวเองเนี่ย มันยัง มันยังไม่ถึงโอกาสนั้น แต่พฤษภาหรือมิถุนาผมไม่แน่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า เมษาเดือนเกิดตัวเองเนี่ย มันยังไม่ถึงเวลานั้น คือถ้าคุณอยากจะหวังว่าคิดในใจว่า แหม เดือนเกิดของฉันเนี่ย น่าจะมีของขวัญวันเกิดอะไรที่ดีเข้ามาสักหน่อยนะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ข่าวดีอะไรเงี้ย คือคุณอย่าเพิ่งคิดเข้าข้างตัวเองว่า พอเข้าสู่เดือนเกิดนะ หรือว่าเข้าสู่วันเกิดนะจะต้องมีอะไรมาสมนาคุณให้กับชีวิต ถ้าแต่ก่อนเนี่ยคุณไม่เคยสร้างอะไรมาเลยนะครับเนาะ ต่อให้ คุณสร้างอะไรมาเยอะๆเนี่ย บางทีจังหวะจากโคนชีวิตมันยังไม่ใช่เนี่ย มันก็ยังไม่ใช่จังหวะที่เราจะเดินไปข้างหน้าได้ แต่ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีแห่งการผจญภัย ราศีแห่งนักต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอดทน แล้วก็ชอบบุกบั่นฟันฝ่าให้ให้ถึงเป้าหมายอยู่แล้วนะครับ คล้ายๆชาวราศีกุม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะครับ แม้ว่ามันจะยังไม่มีอะไรหวือหวา แต่ มันเหมือนกับมีอะไรมีลางอะไรบางอย่างเข้ามา บางคนนะในบางคนอะเหมือนกับมีลางอะไรบางอย่างเข้ามา ลางลางดีนะ ไม่ใช่ลางร้าย ลางดีอะไรบางอย่างในเรื่องการงานเข้ามา ให้เรารู้สึกได้ เพราะว่าผมเห็นไพ่เนี่ย แต่ว่าเชียร์ก็ไม่ใช่ เพราะว่าไพ่มันไม่เด่นแต่มันมีไพ่บางใบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอนาคตน่าจะดีหมายถึงดีต่ออนาคตถ้าเห็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยน่าจะดีต่อดีต่ออนาคตถ้าเขาทำงานขยันมุ่งมั่นเนี่ย ตอนณตอนนี้ยังไม่สำเร็จยังไม่ได้ย้ายยังไม่โยกย้ายยังไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งยังไม่ได้มีความก้าวหน้าอะไรมากมายนักแต่งานของเขาเนี่ยมันพอไปได้แล้วถ้าเขาทำต่อไปเนี่ยไพ่เนี่ยมันบ่งบอกถึงอนาคต ว่ามันอาจจะดีขึ้นดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นนะครับคือมันไม่ใช่ พอดาวพฤหัสย้ายอะไรเนี้ยผมอันนี้ผมไม่เข้าใจนะเรื่องเรื่องการโยกย้ายของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยพูดตรงๆผมเปิดไพ่ดูอย่างเดียว แต่ถ้าเขาบอกว่าพฤหัสย้ายแล้วนู่นนี่นั่นย้ายดาวเสาร์เป็นเกษตรดาวอะไรเงี้ยแล้วมันจะดีเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะดีเมื่อไหร่แต่ของผมเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้น มันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้เพราะไพ่มันบอกแบบนั้นแต่ถามเรื่องงานดีไหมค่อนข้างดีธุรกิจส่วนตัวก็ค่อนข้างโอเค สรุปเลยไม่ร้ายแต่ไม่ได้ดีมาก มีข่าวดีมีลางบางอย่างหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยในเดือนนี้ด้วยในเรื่องงานนะครับแต่ยังไม่ปังยังไม่ถึงขนาดว่าตูมว้าวอย่างนี้นะยังไม่ถึงขนาดนั้น เรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เนี่ยคล้ายๆคล้ายๆชาวราศีคล้ายๆชาวราศีมีนเลยแต่โดดเด่นกว่าเรื่องเงินโดดเด่นกว่าเดือนนี้นะครับลาภเล็กหรือลาภน้อยก็มีโอกาสได้ ลาภใหญ่หรือเปล่าคืออนุชาเนี่ย ทำนายดวงถ้าใครติดตามมานานแล้วเนี่ยอนุชาทำนายดวงโดยไม่เน้นเรื่องโชคลาภแต่อนุชาจะเน้นเรื่องเงินที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองหรือว่าทำอาชีพหรือว่าการ ดิ้นรนทำมาหากินมากกว่าการบอกเรื่องโชคลาภให้คนมีความหวัง แล้วพอถึงเวลาหวยออกก็แดกหมด ใช่ไหมจริงไหมล่ะอ้าวอย่าเถียงว่าไม่จริงนะครับหมอดูบอกว่าราศีนั้นราศีนี้ของคุณจะดีโอ้โหพอถึงเวลาซื้อหวยซื้อเหี้ยอะไรเต็มหมดเลยแดกเรียบ เพราะฉะนั้นอย่าให้ความหวังแต่อนุชาไม่ให้ความหวังเพราะอนุชาเปิดไพ่ออกมาแล้วเนี่ยอนุชาก็พูดตามหน้าไพ่แม้ว่าอนุชาจะไม่ให้ดูไพ่ก็ตามแต่แต่ว่าเห็นเรื่องโชคลาภเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้บอกว่าเป็นโชคลาภใหญ่นะแต่เห็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆสำหรับอนุชานะ มีเข้ามานะครับมีเข้ามาในจังหวะจากคนอาจจะเป็นคุณอาจจะเสี่ยงโชคได้มั้งมั้งนะอาจจะเสี่ยงโชคได้หรือว่าอาจจะ ได้ทิปอ่าได้เงินพิเศษ หรือทำงานแล้วเนี่ยมันค้าขายดีอ่าทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมันค้าขายดีเว้ยมันมีจังหวะที่ดีอย่างเช่นช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงอะไรก็ตามแต่มันจะมีจังหวะอยู่ช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าขายดี อ่า ส่วนผู้ที่ทำอาชีพส่วนตัว อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับอาชีพส่วนตัวเนี่ยคือข้าราชการลูกจ้างเขาเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่าเอ้ยกูจะไปหารายได้เพิ่มตรงไหนวะกูได้เงินหน้าเดียวอะได้เงินเท่าเดิมนะผมก็ไม่รู้นะว่าคุณจะได้เงินจากไหนแต่ว่าถ้ามองจากไพ่เนี่ยอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาแต่ไม่ได้แนะนำให้เสี่ยงโชคเล่นหวยจนเกินตัวถ้าเล่นหวยแค่ไหนก็เล่นแบบนิดๆหน่อยๆไปนะครับเออหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะฉลาดในการหาธุรกิจเสริมเพิ่มเติมในช่วงนี้ อ่าเพราะเมษเนี่ยคนเกิดเดือนเมษาเนี่ยเป็นจอมฟันฝ่าจอมบุกตะลุยอยู่แล้วจอม บุกเบิกชอบหาอะไรแบบ ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ชอบการค้าอยู่แล้วด้วยเนี่ยเขาจะยิ่งแบบชอบ หาอะไรมาใหม่แปลกๆใหม่ๆมามาพัฒนาสินค้าตัวเองมาพัฒนาร้านตัวเองหรือว่าพัฒนาการค้าของตัวเองอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งคนที่ทำงานเป็นข้าราชการเนี่ยถ้าคิดจะทำอาชีพเสริมก็เหมาะ หรือว่า ถ้าไม่ได้มองว่าเกี่ยวกับเรื่องรายได้เสริมที่เข้ามาจากทางไหนเลยคือเป็นข้าราชการตอกต่อยทำงานอยู่ทุกวันแบบจำเจเหมือนเดิมเนี่ยก็อาจจะมองในเรื่องเงินว่าค่อนข้างดีขึ้นสถานการณ์การเงินภาวะความกดดันในเรื่องการเงินมันน้อยลงรายจ่ายมันลดลงในช่วงเดือนนี้หรือเปล่าทำให้รู้สึกอุ่นกระเป๋ามากขึ้นมองอย่างนี้ก็ได้นะครับมองตามความเป็นจริงแบบนี้ก็ได้ โอเคเนาะ เรื่องเงินดีกว่าเรื่องงานแต่เรื่องงานก็ไม่ใช่แย่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยดูภาพรวมค่อนข้างดีนะเมษเนี่ยเดือนเมษายนเดือนเกิดตัวเองเนี่ยแม้ว่าจะยังไม่ปังบอกเลยยังไม่ปัง นะครับโอเคเนาะโอเคครับขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับคนที่อยากสนับสนุนช anel ของอนุชานะครับอันนี้อันนี้อนุชาไม่ได้มาเรียอะไรนะถ้าใครอยากสนับสนุนช anel ของอนุชาเนี่ยเนื่องจากอนุชาเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์นะครับก็ทำแบบตามมีตามเกิดไป บัญชีธนาคารอนุชาบัญชีธนาคารอนุชาอยู่ด้านล่างนะครับลองกดเข้าไปดูแล้วกันเนาะลองกดตรงสามเหลี่ยมน้อยๆอ่ะมันจะมีอยู่นะแล้วลองกดเข้าไปดูนะครับเออไม่ใช่ตรงคอมเมนต์นะตรงตรงนั้นนะตรงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมตัวตัวเท้าเล็กๆอ่ะตรงหัวมุมอ่ะกดดูอนุชาจะแปะบัญชีธนาคารเอาไว้ถ้าใครอยากสนับสนุนช anel อนุชานะครับ เพื่อให้อนุชามีกำลังใจในการสู้ต่อไปได้นะครับเพราะตอนนี้อนุชาก็ตกงานพูดตรงๆแต่ว่าไม่ได้มาเรียอะไรนะครับอนุชายังพออยู่ได้ยังพอทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆอยู่ต่อไปได้นะครับ ก็ขอขอบคุณถ้าใครมีน้ำใจให้นะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนโชคดี Happy Birthday ขอให้วันเกิดในเดือนนี้มีความสุขขอบคุณมากครับ